การแทรกไฟล์ MP 3 ในการแทรกไฟล์ MP 3 เข้ามาใน อีบุ๊กนะคะ ขั้นตอนแรกคลิกที่ Insert Multimedia หลังจากนั้นคลิกเลือกที่ Select Multimedia ซึ่งไฟล์มัลติมีเดียที่เราสามารถนำเข้ามาใน อีบุ๊กของเรานั้นนะคะ จะมีอยู่หลายประเภท อย่างแรกคือ Flash File ซึ่งมีนามสกุล .swf สำหรับการนำเข้า Flash Movie Common Media File สำหรับการนำเข้าภาพเคลื่อนไหวต่างๆ ที่มีนามสกุล .avi .mid .mpg .mpeg .mp 3 .wav .wma .wmv และ QuickTime File สำหรับการนำเข้าภาพเคลื่อนไหวที่มีนามสกุล .mov .qt ในที่นี้นะคะให้เลือก Common Media File ซึ่งเราจะเลือกไฟล์ประเภท MP 3 โดยเราจะต้องนำไฟล์เพลง MP 3 ที่เราต้องการจะแทรกเข้ามาใน อีบุ๊ก คัดลอกไว้ในโฟลเดอร์งานของเราก่อนนะคะ คลิกเลือกไฟล์ที่ต้องการ คลิก Open ในหน้า Multimedia Dialog Box คลิก โอเค อีกครั้งหนึ่ง เราจะได้กรอบการทำงานของเสียงมาหนึ่งกรอบเป็นสี่เหลี่ยม ให้เราย่อกรอบการทำงานของเสียงให้เล็กที่สุด เมื่อเราเปิด อีบุ๊กมาในหน้านี้ ก็จะได้ยินแต่เฉพาะเสียงนะคะ หลังจากนั้นให้กด Save และเราสามารถพรีวิวงานดูเฉพาะหน้านี้ได้โดยเลือกคำสั่งเพจ